ไปดูเต้ว่าไอการมารับไปยังหว่าไอการมารับไปยังหว่า การมารับไปยังหว่า
เปลี่ยนลุคนะคะ อันนี้เปลี่ยนลุคอาจารย์จะเปลี่ยนลุคให้จากผมบางนะคะ ผมบางทำให้เป็นวอลลุ่มหนามีดัดปลายเพิ่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหยียบเส้นผม
เปิดเพลงยุค90ด้วย
อะไรค่ะ
อันนี้
ว่า
มีคุณลูกค้า อายุต่ำกว่า3 ขวบด้วยนะคะ
แม่จะตัดผม เนี่ยมาเอาเลยมาเอา
เอาแล้วไงเนี่ย
ตัดเสร็จแล้วอยู่ก็ไม่สุข ใช่ มารับไปก่อนเผื่อมันนาน
โอเค นะครับก็
เดี๋ยวมันร้องมันยังไม่นอนเลย
สวัสดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับการไลฟ์ครั้งที่2นะครับก่อนการสอนนะ
ไม่ยอมนอนมารับไปนอนก่อนเดี๋ยวมันงี่เง่า
อันนี้เป็นงานของลูกค้าซึ่งเป็นการตัดลักษณะของการตัดซอยแบบเปียก
มันยังไม่นอนเลยเดี๋ยวมันงี่เง่า
นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่ปกติทำงานประจำนะฮะสอนนักเรียนอะไรต่างๆก็สอนทั้งตัดเปียกตัดแห้งนะครับก็มาดูเทคนิคการตัดผมยาวธรรมดานะครับเป็นลักษณะของสไลด์ นะครับแต่ด้วยหลักๆมันก็จะไวนะฮะก็สังเกตดูโอเค
อ๋อ
ก็จะเป็นลักษณะ การตัดซอยเปียกเพื่อทำการดัดนะครับ ความยาวเนี่ยจะเอาขึ้นบ้างนะฮะจะเอาขึ้นบ้างแต่ว่าไม่เน้น สั้นมากจนเกินไปนะครับแต่ให้พอดีกับการดัดผมเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ1นะครับรูปทรงต้องสัมพันธ์กับการดัดนะ ไม่ใช่ถนัดตัดตรงไหนก็ตัดถนัดดัดอันไหนก็ดัดเข้าผสมผสานกัน ทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่า1รูปแบบการดัดนั้นนะครับคืออะไรที่จะให้คุณลูกค้า2นะครับก็คือทรงผมนั้นจะเหมาะกับการดัดไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นวอลลุ่มไม่ว่าจะเป็นลักษณะของปริมาณนี้นะผมความหนาบาง นะครับและลอนที่ปรากฏ ที่เราจะให้สิ่งสำคัญมากนะครับแต่นักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนที่นี่นะอาจารย์ฝึกสอนให้หมดนะครับ คือทุกคนไม่ต้องไปหาประสบการณ์เองไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเคมีงานเคมีอะไรต่างๆ นะครับ ก็ขออนุญาตเป็นลักษณะงานนี้ก็กรรไกรแฉกนะครับเหมือนเดิม นะครับ บ่ายนี้อย่าลืมนะครับเทรนทรงผมแฟชั่นสุดฮิตยอดนิยมเลยนะ เทรน ทรงผมใต้ดินยุโรปนะฮะ emo นะครับ emo แล้วเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของการสอนอาจารย์สอนให้เห็นชัดๆเลยเพราะเป็นนางแบบเลยตรงๆไม่ใช่คุณลูกค้า นะครับช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายไม่ใช่ที่อาจารย์กำลังตัดให้ตอนนี้นะช่วงบ่าย นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีในแบบอีกคนหนึ่งนะครับที่อาจารย์ให้มาเพื่อทำการให้ความรู้เพื่อนๆนะครับที่เป็นแฟนเพจหรือถูกใจเพจนี้นะครับส่งความรักส่งความสุขโดยการส่งความรู้มอบให้กันนะสำหรับช่างทำผมเมืองไทย จากใจอาจารย์หรือที่รู้จักกันคือเทพกรรไกรประเทศไทยนะฮะตำนานแห่งกรรไกรนั่นเองนะครับ แชร์กันออกไปนะฮะ ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยจะทำการปรับเปลี่ยนหมดเลยนะครับปรับเปลี่ยนหมดนะ เพื่อให้เกิดความคมและให้ใบหน้าดูเรียวขึ้น ก็ปกติธรรมดาเนี่ยคือเพื่อนๆเวลาดูอยากให้ เน้นดูให้จบนะครับแต่จริงๆมันไม่นานการตัดซอยของอาจารย์แป๊บเดียว นะครับไม่ได้นาน นะครับหัวหนึ่งก็3 นาที5 นาที7 นาทีอะไรต่างๆเนี่ย ไวนะ ครับนอกจากในลักษณะอย่างนี้อาจารย์อาจจะแบบคือให้เห็นชัดๆถ้าหัวไหนสอนก็จะช้ามากนะครับเพื่อให้เห็นกัน นะครับเวลาให้ก็อยากจะให้จริงๆนะครับแต่ถ้าบางทีลูกค้าก็อาจจะไวหน่อย นะครับเพราะว่า ไม่ได้เป็นลักษณะของหัวสอนนะครับแต่ให้ดูนะครับบางท่านก็ไม่สามารถคือสอนบนศีรษะเขาได้นะมันดูเป็นลักษณะของ ดูไม่ดี นะครับประมาณนั้นนะ ผมลูกค้าเป็นผมที่เส้นละเอียดนะครับอาจารย์จะใช้ในลักษณะการซอยเพื่อเรียกวอลลุ่มแล้วก็สำคัญคือปริมาณความยาวของผมให้พอประมาณเพื่อการดัดวอลลุ่มนั้นเนี่ยนะครับดัดวอลลุ่มคือดัดลอนใหญ่เพื่อให้เขาพองขึ้นมาพอดีตัว นะครับ ทำให้ใบหน้าดูเรียวขึ้น นะครับ แล้วก็บีบหน้าให้เล็กลงนะครับประมาณนั้นนะ อย่าพลาดนะครับช่วงบ่ายนะกับเทรนทรงผมแฟชั่น นะครับเทรนใต้ดินของยุโรปนะอาจารย์มา สอนให้อันนั้นสอนเลยนะครับสอนเลยโดยตรง แต่สำหรับท่านใดที่ดูจากเพจดูจากไลฟ์ของอาจารย์นะครับอยากสัมผัสตัวจริงๆอยากมาเข้ามาให้อาจารย์สอน ตัวต่อตัวเนี่ยก็โทรได้นะ สอบถามอาจารย์ได้เลย ช่วงนี้โอกาสดี เพราะว่าเป็น โปร ขยับขยายสถาบันใหม่นะครับประมาณนั้นนะ ท่านใดที่อยากติดตามผลงานอาจารย์ก็ติดตามได้3ช่องทางนะ1นะครับเพจนะครับบ้านครูพัฒน์ นะครับ เทพกรรไกรหรือ พูดง่ายว่า เทพกรรไกร Channel นั่นเอง นะครับส่วนในลักษณะของ ช่องทางที่2คือ YouTube Search นะครับ ป้า เดี๋ยวนะครูพัฒน์เทพกรรไกร Channel นะครับ เท่านี้เอง นะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูค่าผลลัพธ์กัน เห็นอาจารย์ตัดอย่างนี้เนี่ยคือ
น้องแมวสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าเห็นอาจารย์ตัดอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะแสกซ้ายแสกขวาแสก หน้าแสกหลังแสกหลังไปข้างหน้าไม่ได้นะต้องแสกข้างหน้าไปข้างหลังแสกข้างหลังมาข้างหน้าปิดหน้าหมดนะแสกซ้ายแสกขวาแสกหน้าไปหลัง
ค่ะน้องแมวฝากไลฟ์ฝากแชร์น้องแมวแชร์ด้วยนะคะ
เอาเรามาดูค่าของผลงานแล้วกัน อันนี้คือการซอยเปียกทรงเบสิกของอาจารย์เลยแต่ลูกศิษย์อาจารย์จริงๆทรงอย่างเงี้ยนะครับพวกเขาใช้เวลาจริงๆอ่ะ ก็ไม่เกิน15นาที20นาที ถ้าลูกศิษย์ นะครับ สักนิดนึง นะครับเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวจะทำการ ดัด นะครับเป็นขั้นตอนต่อไปจากนี้นะครับแต่ทีนี้การดัดอาจารย์อาจจะไม่ได้ ถ่ายนะเพราะว่ามันจะเป็นระยะเวลานานเดี๋ยวจะเอาค่าผลลัพธ์ลงเป็นรูปภาพแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้เดี๋ยวเราไปเจอกับการสอนเทคนิควิธีและขั้นตอนหัวใจของการตัดซอยทรงผมแฟชั่น ใต้ดินยุโรป เทรน emo หญิง นะครับและเดี๋ยวมาดูความสวยงามกันนะครับ
ขอบคุณสำหรับคนแชร์ด้วยค่ะ
ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เห็นยังเขาเห็นรูปทรงแล้วใช่ไหมมาดูให้เขาดูลายเส้นดูอะไรต่างๆ
เห็นแล้วค่ะ
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะภาคบ่ายมันนะครับมันมากเลยล่ะ แล้วเพื่อนๆจะได้กระจ่างเลยว่า emo ถึงทรงความสวยงามของ emo มันคืออะไรสำหรับทรงผมใต้ดินยุโรปนะครับ โอเค นะครับก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้มาพบกันกับเทคนิควิธีและขั้นตอนหัวใจของการตัดซอยทรงผมแฟชั่นใต้ดินยุโรปหญิง นะครับเทรน emo นะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ลึกเลยว่า ตัดยังไงจากผมยาวเป็นการเปลี่ยน character แต่เป็นนางแบบของอาจารย์ซึ่งอาจารย์นำเสนอด้วยใจมาให้ด้วยใจนะครับก็คือทุกขั้นตอนเพื่อนๆจะรู้ละเอียด นะครับประมาณนั้นนะครับ นางแบบมายกนิ้วเนี่ย <laughs> โอเคนะครับบาย